สวัสดีครับป๊าป๊าครับ
สวัสดีค่ะมินตาค่ะ
ตอนนี้เป็นภาค2ของการมาเที่ยวดีแคทล่อนนะครับ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันค่ะ
จะมาซื้อสนับ เข่า สนับแขนของป๊าป๊า
เพราะป๊าป๊าจะเล่นเซิร์ฟแหละ
แต่เราอยู่ข้างเต็นท์นะครับ ที่ดีแคทล่อนจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย พาเดินดูดีกว่า อ้าวนั่นใคร มามี
มันมีเกมจะเล่น ไป ซื้อเสื้อเราดีกว่า
อันนี้ใครอยากจะซื้อ กล้องส่องทางไกล ก็สามารถซื้อได้ที่นี่นะ
ลองดูเสื้อของมีไหมคะ
เสื้อมามีสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ต อันนี้ห้องลองเสื้อ
นี่มันแบบ ที่มินตา ซื้อชุดว่ายน้ำ
มินตามาลองชุดว่ายน้ำที่ห้องตรงนี้แล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าผู้ชายสำหรับเข้ายิม เสื้อผ้าผู้หญิง สำหรับโยคะ เสื้อรองโยคะโอ้โห มีเยอะมากนะครับ หลากหลายแบบหลากหลายสีนี่ วิดีโอสาธิต
มีบางอันมีลายด้วย
ราคาก็ไม่แพง400 บาท500 บาท ไปต่อ
ดูสนับ แต่อยากลองเซิร์ฟอีก
<laughs> นี่แผนกกอล์ฟอุปกรณ์กอล์ฟ
ต้องซื้อหมวกให้มามีด้วยใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าป๊าป๊าบอกว่าให้มาซื้อที่ดีแคทลอน
แล้วป๊าป๊าล่ะ
ป๊าป๊า
แต่หนูก็เลิกใส่ไปแล้วนะ
แต่ มามีก็ไม่ต้องใส่แล้วเพราะมามีเล่นเซิร์ฟแล้วแต่ป๊าป๊าต้องใส่
อันนี้แผนกจักรยานโอ้จักรยานน้อยลงไปเยอะเลย
แต่อยากลองเล่นเซิร์ฟอีก เพราะว่ามินตาลองไป แบบคิดดูแล้วว่ามันต้องที่ไหน
นี่สกูตเตอร์ก็มีหลากหลายแบบ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ มินตาไม่รู้
สกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงนู้น โรลเลอร์เบลด
สนับอยู่นู่น
โอ้สนับเพียบเลย
ซื้อให้มินตาด้วยได้ไหม ซื้อให้มินตาด้วยได้ไหม
นี่หนูลองเลยลูก ลองเล่นดู
ไปทางนู้น
เนอะคนเยอะ ไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วย <laughs> อันนี้คือ wakeboard นะครับ
เว็บบอร์ดแต่ป๊าป๊าให้เล่นแต่ป๊าป๊าให้เล่นแบบที่มันอันยาว
wakeboard มีสองล้อ อ่า อ่ะมินตากำลังจะ เล่นให้ดูมาเลย เอ้ย <laughs> เออโอเคโอเค <laughs> หนึ่งสองสาม นี่อันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าต้องดูก่อนว่าจะซื้อรุ่นไหน
ค่ะ
ตอนนี้ป๊าป๊าได้ สนับมาแล้ว นี่โต๊ะปิงปองจิ๋ว
อุ้ยอันนี้คล้ายๆกับของมินตา
โต๊ะปิงปองจิ๋ว
มินตาก็เล่นไม่เป็น
เออ โอ้น่าเล่นมากโต๊ะปิงปองจิ๋ว
มินตาเคยเล่นแต่ไม่ได้เล่นเป็นแบบกระดานแบบนี้เป็นแบบ ทำแบบ
2,000 บาทโต๊ะปิงปองจิ๋ว
แบบเนี้ย มันจะมีไม้ยาวๆยื่นออกมา
อืม ถ้าใครอยากได้แป้นบาสก็มาที่นี่ได้เลยโอ้แป้นบาส <laughs> เป็นบาส
แม่มามันสูงมากเลย ไปจ่ายตังค์
ไปจ่ายตังค์ ถ้าใครเหนื่อยก็นั่งบนโซฟาตรงนี้ได้นะครับ
ตรงนั้นจะพาเล่นน้ำด้วย
เรือคายักโอ้โหนี่อันนี้มินตาเคยไปเล่นมาแล้ว
มินตาเคยเล่นแล้วแต่อันเล็กกว่านี้
อันประมาณอันนู้นอ่ะ
ประมาณอันนี้
ไม่อันนู้น มินตาเคยไปเล่นมาแล้ว
มันจะต้อง ยืนแล้วพายพายพายแต่ว่ามัน
ใช่
แต่ตอนนั้นมินตาเหมือนจะยืนไม่ได้
แต่ตอนนั้น ก็ไปเล่นที่ภูเก็ตใช่ไหมไปเล่นที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ต ไปบ้านของแม่ส้ม
ไปเล่นที่ภูเก็ตแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไง ก็เลยไม่มีคลิปมาฝากเพื่อนๆ
เดี๋ยวไปใหม่ก็ได้
อ๋อ
แต่ตอนนี้โควิดอย่าเพิ่งไป
ใช่ โอเคจบคลิปละ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ้าว